โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมแล้วก็กลับมาอยู่ในเกมดินน้ำมันอีกเช่นเคยนะครับผมหรือว่าเกมขยะนั่นเองนะครับไม่มีอัปเดตอะไรแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูโอ เอฟ พี พี กันดีกว่านะครับผมก็อีกสองคนก็หาข้างหน้าอีกเช่นเคยนะครับผมไป let's go เอาเป็นว่ากูจะคิดว่ามีคนละกันพอกูคิดว่าไม่มีคนมันจะพลาดตลอดเลย
อ้าวบินไปแล้วหนึ่ง
โปรป่ะ
ปืนนี้ก็นิ่งนะหกสิบนัดอะ
ฮะ
ปืนเนี่ยนิ่งนะ
เอ้ยชื่อเบอร์สามทำไมแปลกๆวะวิลล่าไปเลยอ้าวมันลงไหนอะเบอร์สาม
เดียวกับเราแหละ
แล้วทำไมมันลงเร็วจังเลย
สเต็ปไงพี่
สเต็ปที่อะไรกูถึงก่อน
เอ้ยทำไมมันบินไวยังอะ
เขาบอกว่ามันลงก่อนแต่ยังไม่เห็น
โอเคละเฮละเฮละอ่ะนะ
กลางเลย
ผมดูก่อน ลงล่างนะ มันเข้าบ้าน มาพี่มาพี่ต้องต้องรีบเอาไป
ตอนไหน
บ้านนี้บ้านนี้บ้านหน้าเลย
นี่ละ ซากซากแล้ว มันยิงยากอ่ะ
ลงวันแมนสคอตด้วย
มันยิงยากเพราะว่าอย่างแรกคือ อ้าวเพิ่งมาไอสัตว์เดี๋ยวยิงแม่งเลย
ใครยิงใครยิง เอ็ม ยี่สิบสี่อ่ะ
ไม่ใช่กู
แสดงว่าใช่ละ
คูณแปดแล้วมาร์คไว้แล้ว
อย่ายิงหมวกนะ
ผมจะคิดว่า คนเป็นคน
บอกเป็นคนคนเป็นคนเฮียอะไรล่ะ
ทุกคนเป็นคนพี่ฟังดีๆ
กูได้ยินว่าบอทเป็นคน
ผมจะคิดว่า คนเป็นคนคนเป็นคน
คนเป็นคน
คนเป็นคนคนเป็นคนคนเป็นคน
ไอ้เหี้ยของไม่มีเลยตรงเนี้ย มันมาเอาคูณแปดอะ
ยิงใครอ่ะ
เฮ้ยโดนยิง โดนกู
บ้านนู่นอ่ะ
เออ ไอสัตว์นี่แม่งยิงแม่งเปิดจุดเลย
โดนชาร์จเหรอ
บนหลังคาเว็บ ตรงนี้ไฮไลท์
อ๋อเห็นละเห็นละ แตก
โอ้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
หัวมันแตกนะ
บนหลังคาน็อก
เออกูเนี่ยน็อกไอสัตว์
ชุบก่อนชุบก่อนกลับกลับไปชุบก่อนเบอร์สามชุบก่อน
อ้าวไม่ไม่กลับด้วย
เอ้า
แข่งมืดด้วย
อย่างวะ
นี่กูตัวรับตีนเลย
จะเล่นคนเดียวเบอร์สาม
อยากไปสวรรค์มั้ง
ฮะ
เฮ้ยเว็บกูเจอคนบ้านหลังนี้ อยู่ในบ้านเลย
ข้างหน้าผมอ่ะ
มานี่ละ
ไหนวะ
ข้างในบ้านในบ้าน ออกมาแล้วออกมาแล้ว ซ้ายเออนั่นแหละเฮ้ยวิ่งไปขวาแล้ววิ่งไปขวาแล้ว
ถอยไล่ไล่ละ
ซากเลยเว็บซากซากมากซากมากสามนัด ในบ้านในบ้านหลังนี้ เออ เต็ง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  อุ้ย ลั่นเลย หมดแล้วแหละ
มารถอยู่อ่ะ <laughs> ดูชื่อมันดิ
นั่นแหละ <laughs> มันตั้งชื่ออย่างนั้นวะ เอ้ยทำไมมีชิปแพดแล้วมันยิงนิ่งจังวะ
ถอยไล่ละ เอาไหม ใช่ไหมพี่ใช่ตัวนั้นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่คนคนละตัวคนละตัวอยู่นี่อยู่นี่ตรง mark ผม ก้อนหิน แตกนะยืนเฉยหัวแตกนะ รอไว้พี่รอไว้พี่เดี๋ยวผมยิงให้ หัวแตก โดนได้ไงวะ
เอ ดับเบิลยู จริงด้วย เฮ้ย เอ็ม ยี่สิบสี่นี่ว่ะ
เอ็มยี่สิบสี่พี่ เอ ดับเบิลยู ผมว่าพี่ล่วงละ
เออ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย วงแรงมากเลยนะ
อีแอดอ เฮ้ยก่อซ่า ใครยิงวะ
ไม่ได้ยิง
มันยิงเหรอ่ะ
เออ
แล้ว
มันยิงมึงเหรอ
ใช่
เฮ้ยคน
ยิงผมเฉยเลย